ณ บ้านไม้ยกสูงเสาเรือนโยเอน ทำท่าจะล้มมิล้มแล ที่ตั้งโดดเดี่ยวอยู่บนพื้นดินขนาดสองไร่เศษ ซึ่งสมาชิกของบ้านหลังนั้นมีตาบุญกับยายจันและกิ่งแก้ว หลานสาววัยย่างสิบแปดปี ที่กำพร้าพ่อแม่ เนื่องจากว่าเสียชีวิตจากการโดนฟ้าผ่าที่กลางทุ่งนาหลังออกไปรับจ้างเลี้ยงวัว จึงทิ้งลูกสาวเพียงคนเดียวไว้กับสองตายาย ที่ตอนนี้กิ่งแก้วเป็นสาวสะพรั่ง ราวกับดอกไม้งามที่เพิ่งจะเบ่งบานก็ไม่ปาน หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ต่างหมายตาหวังจะได้เชยชม แต่กิ่งแก้วก็ไม่ได้สนใจในเรื่องความรัก หรือชายตามองชายใดเพราะสิ่งที่เธอหมายปองที่สุด คือการพาสองตายายที่ชุบเลี้ยงเธอมาให้หนีพ้นความยากจน แต่ทว่าในความเป็นจริงแล้วนั้น มันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยาก เพราะว่าเธอมีความรู้เพียงแค่ป สาม แถมบ้านยังอยู่บ้านนอก เช่นนี้ความหวังที่จะลืมตาอ้าปากนั้นคงริบหรี่ ช่วงบ่ายแก่ๆที่แสงแดดแผดจ้า สองตายายวัยไม้ใกล้ฝั่ง นั่งทอดสายตามองหลานที่กำลังขมักเขม้น เก็บถ่านที่เผา แล้วยัดใส่กระสอบเพื่อนำไปขาย
ฉันเห็นมันแล้วก็อดสงสารมันไม่ได้ หากเราสองคนตายไป ก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ยังไง สมบัติก็มีเพียงที่เถ้าแมวดิ้นตายผืนนี้ผืนเดียว ถ้ามีเงินมีทองสักก้อนก็คงจะดี
ตาบุญเปรยขึ้นยังตัดพ้อ ไทยยังแกว่าละตาบุญเอ้ย เราตายไปก็จบสิ้นความลำบากยากแค้น แต่นางกิ่งแก้วหลานเรา ยังต้องอยู่ สู่โลกใบนี้ต่อไป ฉันละสงสารมัน ไม่รู้จะทำยังไง ยายจันเอ่ยเสริม แต่เมื่อแกพูดก็ดูเหมือนว่าแกจะฉุกคิดอะไรขึ้นมาได้ จึงลุกขึ้นจะก้าวเดินลงจากเรือน
นี่แกจะไปไหนหรือยายจัน
ตาบุญร้องถาม ฉันจะไปวัดสักหน่อย แกลงไปช่วยนางกิ่งแก้ว มันเก็บถ่านใส่กระสอบไป เดี๋ยวฉันก็กลับมา ว่าแล้วยายจันก็เดินลงจากเรือน โดยไม่รอตาบุญที่กำลังอ้าปากจะเอ่ยถามอะไรให้พูดเสียก่อน ยายจันเดินจ้ำอ้าวตรงไปที่วัด ซึ่งวัดที่ว่านี้เป็นวัดป่าที่ตั้งอยู่ในดงไม้อันรกครึ้ม ยายจันเดินผ่านกุฏิสองสามหลังที่ตั้งอยู่ที่ท่ามกลางหมู่ไม้และพระสงฆ์สองรูปที่อยู่ประจำวัด โดยมิได้สนใจเลยแม้แต่น้อย แกเดินทะลุเข้าป่าหลังวัดไป โดยที่หาได้สนใจสายตาของพระทั้งสองรูปที่กำลังมองอย่างฉงนปนสงสัย เพราะบ่ายแกะเช่นนี้ ยายจันเข้าไปทำอะไรที่ป่าหลังวัด แต่ก็นั่น มันเป็นเพียงความสงสัยเท่านั้น ที่ไม่มีพระรูปใดคิดจะหาคำตอบ เพราะก็เห็นบางวันยายจันก็เดินเข้าออกป่าหลังวัดอยู่เป็นประจำ เมื่อยายจันเดินบุกป่าฝ่าดงที่รกเรื้อเข้าไปไกลพอสมควรแล้ว แกก็หันซ้ายแลขวาดูว่ามีใครอยู่แถวนี้หรือไม่ เมื่อตรวจดูอย่างมั่นใจดีแล้วว่าไม่มีใครตามมายายจันจึงเดินตรงปีเข้าไปที่กอไผ่กอหนึ่ง จากนั้นแกก็คว้าไม้เขี่ยเศษใบไผ่ที่กองทับถมกันเป็นเนินออก ครู่หนึ่งก็เจอเข้ากับหีบไม้ขนาดกว้างใบหนึ่งศอกสูงหนึ่งศอก หีบใบนี้รอบๆถูกแกะสลักด้วยอักขระภาษาขอมโบราณทั่วทั้งกล่อง นานแล้วที่ยายจันได้พบเจอกับหีบใบนี้ ซึ่งครั้งหนึ่งแกก็เคยเปิดดู แล้วก็พบว่าภายในนั้นมันบรรจุสร้อยคอทองคำ แต่ทว่าในครั้งนั้นแกไม่กล้าที่จะหยิบไป เนื่องจากมันมีคำสาปของมนุษย์นั่นคือกระสือติดอยู่ หากผู้ใดต้องการสมบัติเหล่านี้จะต้องรับสืบทอดเชื้อกระสือด้วย ยายจันนั่งเหม่อมองพิจารณาอยู่นาน ด้วยสายตาลังเลว่าจะทำยังไงต่อ กระทั่งมีเสียงหนึ่งดังขึ้น ด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็นและยานทาง เสียงนั้นมันเป็นเสียงผู้หญิง ว่ายังไงล่ะยายจัน อยากได้ของในนี้หรือ ยายจันสะดุ้งเล็กน้อย แต่ก็ข่มใจเอาไว้ ทำเป็นใจดีสู้เสือเข้าไว้ ก่อนจะเอ่ยตอบออกไปว่า ใช่จ้ะ ฉันอยากได้ของในนี้ เพื่อให้ฉันกับครอบครัวได้ลืมตาอ้าปากกับเขาเสียที ครั้นแกพูดจบ เสียงปริศนานั้นก็หัวเราะออกมา ด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้งปนน่ากลัว <laughs> ข้าว่าแล้วว่าสักวัน แกต้องเอ่ยคำนี้ ได้ ถ้าแกอยากได้ของในนี้ มันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน ก็ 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 ข้อ ข้อแลกเปลี่ยนอะไรหรือ ยายจันถามออกไป ก็ไม่ยากหรอกนะ แกต้องเป็นร่างให้ฉันสิงสู่ จากนั้นแกก็เอาแก้วแหวนเงินทองในนี้ไปได้เลย ว่ายังไงล่ะ แกยินดีจะรับข้อเสนอนี้หรือเปล่าล่ะฮะ ยายจัน เสียงปริศนาว่ายายจันที่ตอนนี้ทำท่าลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ครั้นแล้วก็ตัดสินใจตอบตกลง เพราะแกไม่อยากจะเห็นหลานสาวต้องลำบากตรากตรำอีกต่อไป เมื่อยายจันตอบตกลงแล้ว เสียงปริศนานั้นก็บอกให้ยายจันเปิดหีบไม้ใบนั้น เปิดหีบออกสิ ยายจันที่ตอนนี้มีอาการคล้ายกับคนเหม่อลอย คล้ายกับถูกมนต์สะกด ค่อยๆเอื้อมมือไปเปิดหีบออกอย่างช้าๆ เมื่อฝาหีบถูกเปิดขึ้น พลันนั้นก็มีตัวประหลาดที่มีลักษณะขนาดตัวเท่ากับกำปั้น มีส่วนเป็นมนุษย์แต่เล็กกว่าเพียงเท่านั้น ส่วนใต้ลำคอลงมานั้นเป็นพวงลำไส้ ตัวประหลาดขนาดเล็กนั้นค่อยๆลอยออกมาจากหีบไม้ ลอยขึ้นมาอยู่ตรงหน้าของยายจัน ลำไส้ที่เป็นพวงระย้าขนาดเล็ก แกว่งไกวไปมา ยกขึ้นลูบใบหน้าของยายจันที่อยู่ในอาการเหม่อลอย จากนั้นตัวประหลาดตัวนั้นก็กลายเป็นไอสีดำ ลอยพุ่งเข้าปากและจมูกยายจัน จากนั้นยายจันก็สะดุ้งจากภวังค์ก่อนจะทำหน้าเหรอหรา แล้วหันกลับมามองในหีบใบนั้น ก็พบเข้ากับสร้อยทองคำหลายเส้นที่อยู่ในหีบ ยายจันรีบหอบเอาสร้อยทองเหล่านั้นใส่พกเสื้อ แล้วรีบจ้ำอ้าวออกจากป่าหลังวัด ตรงกลับมาที่เรือน ณบ้านของยายจันแกได้เอาสร้อยคอทองคำที่ได้มาจากป่าหลังวัด เอาให้กับตาบุญ ผู้เป็นสามีดู แล้วก็เล่าเรื่องทุกอย่างว่าแกไปพบเจอกับสมบัติเหล่านี้ได้อย่างไร
นี่อย่าบอกนะยาย ว่าจะได้สมบัติเหล่านี้มา แกต้องรับเชื้อกระสือมาด้วย
ตาบุญเอ่ยถามด้วยสีหน้าวิตก ข้อนั้น ฉันเองก็ยังไม่แน่ใจหรอกว่า ฉันจะได้รับเชื้อกระสือมา เพราะตอนนี้ ถ้าฉันได้รับเชื้อกระสือ ฉันคงเดินกลางแดดเปรียงๆไม่ได้หรอก อีกอย่าง ถ้าฉันไม่เอาสมบัติเหล่านี้มา ก็คงไม่มีทรัพย์สมบัติอะไร ไว้ให้อีนางกิ่งแก้วมัน ยายจันตอบ
แต่ถ้าเชื้อกระสือมันมีจริงๆ และแกได้รับมาแล้วก็ ต่อไปเชื้อกระสือก็คงต้องสืบทอดให้อีนางกิ่งแก้วมันไม่ใช่หรือ เพราะว่าตามที่ข้าได้ยินมาจากคนเฒ่าคนแก่ ใครที่เป็นกระสือมันไม่สามารถตายได้ จนกว่ามันจะมีผู้สืบทอด อีกอย่างในตอนนี้ แกก็อายุมาก ไม่รู้ว่าจะตายวันตายพรุ่งเมื่อไหร่ ถ้ากระสือมันมีจริง แล้วแกได้รับเชื้อมันมา ฉันเกรงว่า วันต่อไปในภายภาคหน้า ความลำบากจะตกอยู่ที่นางกิ่งแก้วมัน นี่มันเสียสมบัติกว่าได้อีกนะ กว่าการที่เราต้องเป็นคนจน
ตาบุญว่า ในข้อนั้น ถ้ามันเป็นจริง ฉันก็มีวิธีจัดการของฉัน ยายจันตอบก่อนจะบอกให้ตาบุญเอาสร้อยทองคำเหล่านั้น ค่อยๆทยอยนำไปขายในเมืองทีละน้อย เพื่อไม่ให้ใครสงสัย และกำชับว่าอย่าให้นางกิ่งแก้วผู้เป็นหลานได้สัมผัสสร้อยทองคำเหล่านี้เป็นอันขาด เพราะเกรงว่าจะถูกอาถรรพ์ของสมบัติเหล่านี้ หลังจากนั้นที่ยายจันได้สมบัติมา แล้วแกก็ทยอยขาย เพื่อเอาเงินเอาทองมาซ่อมแซมบ้านทีละนิด ชาวบ้านหลายคนที่เห็นก็เกิดการสงสัยว่าตาบุญกับยายจันไปเอาเงินมาจากที่ไหน หลายคนที่รู้จักมักคุ้นจะเข้ามาสอบถามยายจันกับตาบุญก็ตอบว่าเป็นเงินเก็บที่นางกิ่งแก้วผู้เป็นหลานสาวรับจ้างและเผาถ่าน เมื่อพอมีพอได้ก็นำเงินมาซ่อมแซมบ้าน อย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ แต่ทว่าอีกฝั่งหนึ่งในหมู่บ้าน ชาวบ้านหลายคนที่ออกหากินในเวลากลางคืน จำพวกออกหายิงนกยิงหนู ต่างพากันได้เห็นแสงไฟประหลาดที่ลอยขึ้นสูงสูงต่ำๆอยู่กลางทุ่ง บางทีก็อยู่เหนือหนองน้ำท้ายหมู่บ้าน มีคนพยายามติดตามแสงนั้น แต่เมื่อตามไปได้สักระยะหนึ่ง แสงประหลาดนั้นก็พลันหายวับไป ก็เท่ากับว่าแสงไฟฉายที่ถูกปิดลง แต่แล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง ได้เกิดเรื่องร้ายขึ้นในหมู่บ้าน เมื่อมีควายของชาวบ้านได้เกิดตายอย่างเป็นปริศนา โดยสภาพการตายนั้น เป็นภาพที่ชวนสยองยิ่งนัก เนื่องจากว่าท้องไส้ของควายตัวนั้น ถูกอะไรบางอย่างฉีกกระชากลากเอาเครื่องในตับไตไส้ม้ามออกมากินจนเหลือเพียงท้องที่กวงโบ ในชั้นแรก ชาวบ้านก็สันนิษฐานว่าอาจจะมีสัตว์ร้ายประเภทเสือบุกเข้ามาในหมู่บ้าน แล้วฆ่าวัวควายตัวนั้น เพราะหมู่บ้านที่นี่ก็มีอยู่บ่อยครั้งที่มีการพบเห็นเสือเข้ามาป้วนเปี้ยนใกล้เขตหมู่บ้าน เนื่องจากว่าหมู่บ้านแห่งนี้อยู่ติดกับชายดงใหญ่ แต่ทว่าเมื่อตรวจดูดีๆแล้ว มันกลับผิดวิสัยสัตว์โดยทั่วไป เพราะถ้าเป็นเสือมันจะต้องกินเนื้อหนัง ส่วนบริเวณสะโพกเป็นอันดับแรก เพราะเป็นส่วนที่กินง่ายที่สุด และมีเนื้อมากที่สุด มันจะไม่มุ่งเน้นไปที่ลำไส้หรือเครื่องในโดยเฉพาะ นี่ผู้ใหญ่คำ ฉันว่ามันน่าจะเป็นฝีมือของผีปอบ หรือไม่ก็ผีกระสือนะ ยายเอียดผู้เป็นเจ้าของควายเอ่ยขึ้น แล้วก็ว่าต่อ เมื่อคืนฉันเห็นมีแสงไฟวับวับแวมแวมอยู่ใกล้ๆกับคอกควาย ในทีแรกฉันก็คิดว่าเป็นตาสมที่ส่องไฟฉายตรวจดูคอกควายเป็นประจำ ฉันก็เลยไม่ได้สนใจ แต่พอเช้ามา ฉันเพิ่งมานึกขึ้นได้ ว่าตาสมผัวของฉันน่ะ มันเมาเหล้านอนกิ้งเกือกอยู่บนชานหน้าเรือน เท่านั้นแหละ ฉันจึงรีบลงมาดูควาย เห็นแล้วมันก็อยู่ในสภาพที่ทุกคนเห็นในตอนนี้นั่นแหละ ฉันคิดว่า มันน่าจะเป็นผีปอบหรือไม่ก็ผีกระสือนะ จริงหรือวะ ใช่เปล่า น่ากลัว ไม่น่าใช่มั้ง สิ้นคำพูดของยายเอียด เสียงฮือฮาของชาวบ้านก็ดังขึ้นระเบียงเซ็งแซ่อื้ออึงไปหมด ซึ่งในตอนนั้นตาบุญ และนางกิ่งแก้วผู้เป็นหลานก็มาดูจุดเกิดเหตุกับเขาด้วย ซึ่งในตอนนั้นสีหน้าของตาบุญก็ไม่สู้จะดีนัก แต่ก็พยายามจะเก็บสีหน้าให้เป็นปกติที่สุด ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายของเสียงวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างๆนานานั้น ผู้ใหญ่คำก็ยกมือขึ้นปรามเสียง
นี่ทุกคนเงียบๆก่อน มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่ยายเอียดว่าไว้ก็ได้ มันอาจจะเป็นสัตว์อื่นก็เป็นได้ สัตว์อื่นที่ว่ามันจะเป็นอะไรไปได้ล่ะลุงผู้ใหญ่ ยิ่งพักนี้หมู่บ้านของเรายิ่งมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นอยู่แล้วด้วย มีคนเห็นพบแสงไฟประหลาดลอยแวบๆวอบๆอยู่บ้านเนี่ย ฉันเองก็คิดว่าเป็นคนที่เจอพบแสงประหลาดนั่น หนำซ้ำยังมีสัตว์เลี้ยงมาตายในสภาพสยองแบบนี้อีก
ชาวบ้านชายคนหนึ่งเอ่ยขึ้น ผู้ใหญ่คำถอนใจ
ไม่ใช่ว่าข้าคิดไม่เหมือนพวกเองนะ แต่นี่ยังหาข้อมูลพิสูจน์ไม่ได้ ดังนั้นข้าอยากขอให้ทุกคนอย่าเพิ่งตีโพยตีพายไปก่อน
หลังจากสิ้นเสียงของผู้ใหญ่คำ ชาวบ้านก็ต่างเงียบลง จากนั้นผู้ใหญ่คำก็หันไปถามยายเอียด
แล้วนี่แกจะเอายังไงกับซากควายของแกล่ะยายเอียด
ยายเอียดนิ่งเงียบครุ่นคิดไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยว่า ฉันก็ว่าจะแล่เนื้อมันขาย มีใครสนใจจะเอาไหม ชาวบ้านจำนวนหลายคนสนใจที่จะซื้อเนื้อควายกลับไปทำกินที่บ้าน แต่อีกหลายคนก็ส่ายหน้าไม่เอา เพราะถ้าหากเป็นควายตัวนี้ตาย เพราะน้ำมือของกระสือ เกรงว่าถ้าเอาเนื้อของมันไปกินแล้วจะได้รับเชื้อกระสือเข้าไป นี่ตาจ๋า ผีกระสือนั่นน่ะ มันมีจริงหรือจ๊ะ กิ่งแก้วหันไปถามตาบุญขณะที่พากันเดินกลับบ้าน
ตาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีจริงหรือเปล่า เพราะเกิดมาก็ยังไม่เคยเจอ
ตาบุญตอบ แต่ความคิดและความวิตกกังวลเองยังปนอยู่ในในตาสีเหล็กคู่นั้น เมื่อกลับมาถึงบ้าน สีหน้าของตาบุญยังคงปนไปด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย หลังจากที่กินข้าวเย็นเสร็จในค่ำคืนนั้น แกก็นั่งทอดสายตาเหม่อมองฝ่าไปในความมืดมิดอันว่างเปล่าของราตรีกาล สองนิ้วมือก็คีบยาเส้นยกขึ้นมาดูดเอาควันเข้าปอด ในหัวก็ครุ่นคิดว่า หรือเรื่องกระสือที่ยายจันเอามาเล่านั้นเป็นความจริง อีกทั้งตอนนี้ยายจันก็ทำตัวประหลาดขึ้นไปทุกวันทุกวัน โดยปกติแล้วนั้นยายจันหลังจากกินข้าวเสร็จจะออกมานั่งเคี้ยวหมากอยู่กับชานบ้าน แต่เมื่อตอนนี้กินข้าวเย็นเสร็จก็รีบเข้านอนโดยทันที มิหนำซ้ำยังแยกที่นอนกับแกอีก หลังจากที่ตาบุญนั่งคิดอะไรอยู่นาน จนท้ายที่สุดเมื่อยาเส้นในมือหมดก็ทิ้งก้นแล้วเดินกลับเข้าไปนอน ตกดึกของคืนเดียวกันนั้น ยายจันที่นอนอยู่ในมุ้งของแกก็เกิดอาการกระสับกระส่ายอยู่ครู่หนึ่ง ยายจันก็ทะลึ่งลุกพรวดขึ้นมานั่งตัวตรง ในตาเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าว หันมองซ้ายแลขวา ครั้นแล้วก็ค่อยๆคลานเอื้อมมือไปเลิกมุ้งขึ้น แล้วก็มุดออกมายืนอยู่โถงกลางบ้าน สายตาที่แข็งกร้าว ราวกับมัจจุราช กวาดมองไปรอบๆ ปากก็ขมุบขมิบ คล้ายกับกำลังสวดคาถาอะไรสักอย่าง ที่เป็นภาษาประหลาด ขันแล้วก็เป่าลมออกไป ทำให้คนบนเรือนต่างหลับไหลอยู่ในห้วงภวังค์ เมื่อตรวจตราดีแล้วว่าไม่มีผู้ใดสามารถรับรู้ได้ว่าสิ่งที่แกจะกระทำต่อไป ยายจันก็นั่งลงพิงร่างกับเสาเรือน และต่อจากนั้นสิ่งที่ผิดหลักธรรมชาติก็เกิดขึ้น เมื่อส่วนหัวของยายจันค่อยๆแยกออกจากร่างกาย โดยที่มีพวงเครื่องในติดอยู่ ครั้นแล้วส่วนหัวกับตัวก็แยกออกจากกันได้แล้ว พลันนั้นก็มีแสงสีเขียวเรืองเปล่งประกายขึ้นมากระพริบเป็นจังหวะ ใบหน้านั้นที่เป็นหญิงแก่ธรรมดากลับซูบผอมจนแทบจะติดกระดูก ราวกับศพตายซากมาแล้วร้อยปีก็ไม่ปาน จากนั้นครู่หนึ่งก็ลอยพุ่งวาบออกไปทางหน้าต่าง ออกสู่ท้องทุ่งลอยชวัดเฉวียน หาจับเหยื่อประเภทนกหนูกินอยู่ประเดี๋ยว ก็บ่ายหน้ากลับเข้ามาทางหมู่บ้าน มุ่งตรงไปยังเล้าไก่ของผู้ใหญ่บ้านคำ มันน่าแปลกที่ว่าเมื่ออมนุษย์ตนนี้เข้าใกล้เล้าไก่หลังนั้น กลับไม่มีเสียงแตกตื่นของไก่เลยแม้แต่น้อย ราวกับว่าฝูงไก่ในเล้าตกอยู่ในอำนาจมนต์สะกด และทุกกิริยาของอมนุษย์ที่มีเพียงหัวกับไส้นั้น ก็ตกอยู่ในสายตาคู่หนึ่ง ที่แอบซุ่มซ่อนดูอยู่ห่างๆตั้งแต่แรกเริ่ม รุ่งเช้าวันต่อมา ผู้ใหญ่คำตื่นขึ้นมาก็แปลกใจ เมื่อไม่เห็นฝูงไก่ของตัวเอง ที่พวกมันมักจะเดินออกมาป้วนเปี้ยนอยู่หน้าบ้าน พร้อมกับส่งเสียงร้องขันแข่งกัน
เอ๊นี่ไก่ของข้าหายไปไหนหมดวะ
ผู้ใหญ่คำเอ่ยพร้อมกับก้าวเท้าสาวลงบันไดไปที่เล้าไก่ และเมื่อไปถึงเท่านั้น ผู้ใหญ่คำก็ถึงกับนิ่งตัวชากับภาพในเล้าไก่ของแกที่บัดนี้เต็มไปด้วยซากไก่ที่กระจายเกลื่อนส่งกลิ่นเหม็นคาวคะคุ้งไปหมด ต่อมาเพียงเวลาแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ผู้คนแทบทั่วทั้งหมู่บ้านนั้นก็มารวมตัวกันที่เล้าไก่ของผู้ใหญ่คำ
ครั้งก่อนมันก็กินควาย ครั้งนี้มันก็กินไก่ไปยกเล้า ครั้งต่อไปมันอาจจะกินคนก็ได้นะ
ชายชาวบ้านคนหนึ่งเอ่ยขึ้น
ใช่ใช่
น้ำเสียงเห็นด้วยก็ตามกันมาติดๆ และก็ตามมาด้วยเสียงพูดคุยกันจนสับสนวุ่นวายอีกครั้ง จากนั้นก็มีเสียงเอ่ยสำทับขึ้นมาว่า
ถ้าผู้ใหญ่ไม่จัดการเรื่องนี้ข้าจะจัดการมันเองข้ารู้ว่าอีผีกระสือนั่นมันเป็นใคร และมันก็อยู่ในหมู่บ้านของพวกเรานี่แหละ
เสียงนั้นเป็นของนายสอน ชายหนุ่มวัยสามสิบเศษ
เอ็งว่ากระสือหรือไอ้สอน เห็นเอ็งเห็นกับตาหรือวะว่ามันเป็นกระสืออย่างที่เอ็งว่า
ผู้ใหญ่คำเอ่ยถาม
ใช่เซ่ผู้ใหญ่ ข้าได้เห็นกับตา เพราะว่าเมื่อคืนข้ากำลังจะออกไปยิงหนูที่ท้ายทุ่ง แต่เจอเข้ากับแสงไฟประหลาดเนี่ย ได้ยินคนอื่นเขาเล่ากัน แต่พอเห็นกับตัวเอง ข้าก็เลยรีบตามมา แล้วก็เห็นมัน
ในสอนว่าแล้วก็กวาดสายตาไปรอบๆราวกับว่ากำลังหาใครบางคนเมื่อไม่พบกับบุคคลที่ค้นหาเขาก็เอ่ยขึ้นว่า
ถ้าอยากรู้ว่าใครนั่นเป็นกระสือ คืนนี้ไปพบข้าที่ต้นมะขามใหญ่ที่ท้ายหมู่บ้าน ข้าจะพาไปดูมัน
เมื่อในสอนพูดจบก็เดินผละออกจากกลุ่มชาวบ้าน อีกทางด้านหนึ่งที่บ้านยายจันขณะนั้นยายจันที่นอนกลางวันอยู่ใต้ถุนบ้านก็พลันผุดลุกขึ้นแล้วพึมพำออกมาว่า
มึงโสรู้มากนัก ดี คืนนี้ กูจะไปกินมึง
ยังไม่จบ รอรับชมกันใน อี พี ต่อไปนะคะ